Honda City e:HEV สองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้นำระบบไฮบริดเข้ามาทำในรถยนต์ประเภท B -Segment ที่มีเครื่องยนต์ขนาด พัน ถึง พันห้าร้อย cc เหมาะสำหรับผู้ที่มีครอบครัวขนาดเล็ก และสามารถจุของได้พอสมควร ระบบไฮบริดที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย เสริมด้วยระบบความปลอดภัยขั้นสูงของ Honda SENSING และออปชั่นบางอย่างเทียบชั้นได้กับ Honda Civic และ Honda Accord ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจเลยทีเดียว ด้านขุมกำลังของ Honda City e:HEV สองพันยี่สิบเอ็ด กับระบบ Sport Hybrid Intelligent Multi-Mode Drive หรือ i-MMD เป็นระบบ Full Hybrid ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่ ติดตั้งเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้าที่ ห้าพันหกร้อย ถึง หกพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน รอบต่อนาที ผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้กำลังสูงสุด แปดสิบ กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ที่ ศูนย์ ถึง สามพัน รอบต่อนาที พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ อัตราทดแปรผันต่อเนื่องไฟฟ้า หรือ อี ซี วี ที และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ที่มีประสิทธิภาพสูงเพื่อการขับขี่ที่ทรงพลัง ให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ดีไซน์ภายนอกจะมีหน้าตาเหมือนกับ Honda City อาร์ เอส แต่จะต่างกันที่โลโก้ Honda หรือ Blue H Mark ที่มีพื้นหลังเป็นสีฟ้า และสัญลักษณ์ e:HEV ที่อยู่ทางด้านท้ายของตัวรถบ่งบอกความเป็นรถยนต์ไฮบริดกับชุดแต่งภายนอกสไตล์ อาร์ เอส ซึ่งประกอบด้วยกระจังหน้าสีดำพร้อมสัญลักษณ์ อาร์ เอส กันชนหน้าแบบ อาร์ เอส ฝาครอบกระจกมองข้าง และสปอยเลอร์ท้ายสีดำ Gloss Black เสาอากาศแบบ shark fin และล้ออัลลอยทูโทนขนาด สิบหก นิ้ว ขณะที่อุปกรณ์มาตรฐานภายนอกอื่นๆประกอบด้วย ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี กระจกมองข้างปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้า มาพร้อมกับดิสเบรกทั้งสี่ล้ออีกด้วย ภายในห้องโดยสารเน้นความเป็นสปอร์ตด้วยสีโทนดำ เบาะหุ้มด้วยวัสดุหนังกลับ สลับผ้า และหนังสังเคราะห์เพิ่มความสวยงามด้วยการเดินด้ายเป็นตะเข็บสีแดง ม่านวัดพร้อมหน้าจอ Information แบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว แสดงมาตรวัดความเร็วและการทำงานของระบบไฮบริด และระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ พวงมาลัยเป็นแบบ มัลติฟังก์ชัน สาม ก้าน ปรับระดับได้ สี่ ทิศทาง โดยมีปุ่มควบคุมการทำงานของระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control มาให้อีกด้วย ช่องแอร์ของผู้โดยสารตอนหลัง มาพร้อมกับช่องจ่ายไฟแบบ สิบสอง โวลต์ ด้านหลังให้มาด้วย สอง ตำแหน่ง คอนโซลหน้ามีการออกแบบใหม่สำหรับรุ่น e:HEV โดยเฉพาะ ปุ่มเบรกมือไฟฟ้า Electric Parking Brake ระบบกุญแจแบบ Honda Smart Key System การทำงานคู่กับปุ่ม Start เครื่องยนต์ One Push Ignition Start เสริมด้วยระบบ Start เครื่องยนต์ พร้อมเปิดระบบแอร์อัตโนมัติ Remote Engine Start ส่วนระบบ Infotainment ของ Honda City e:HEV จะติดตั้งหน้าจอแบบสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ระบบเชื่อมต่อ Honda Connect และลำโพง แปด จุดรอบคัน ด้านความปลอดภัย ระบบความปลอดภัยขั้นสูง Honda Sensing แบบเดียวกันกับที่พบใน Honda Civic และ Honda Accord โดยมีฟังก์ชันการทำงาน ห้า ฟังก์ชันได้แก่ ระบบเตือนกันชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรก Collision Mitigation Braking System ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist System ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน Road Departure Mitigation with Lane Departure Warning ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ Automatic High Beam และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ส่วนระบบความปลอดภัยมาตรฐานอื่นๆประกอบด้วย ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง ระบบแสดงภาพมุมอับสายตา Honda Lane Watch กล้องมองภาพด้านหลัง ปรับมุมมองได้ สาม ระดับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง วี เอส ซี ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอช เอ และจุดยึดเบาะนั่งเด็ก ไอโซฟิต เป็นต้น ส่วนราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าชอบคลิปนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ